สวัสดีครับ วันนี้รีวิวตัว Nothing Phone ทู เอ ครับ เป็นโทรศัพท์ Android ที่ผมคิดว่ามันมินิมอลที่สุด แล้วก็ปัจจุบันนี้น่าจะเป็น Android ที่ unique ที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องภายนอก หรือจะเป็นพวก อ่า interface หรือจะเป็นพวก อ่า ยู ไอ ที่มาครอบทับตัว Android นะครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะแก้เบื่อแก้จำเจให้ใครหลายๆคนได้เลยนะ แล้วก็ในคลิปนี้ครับก็อาจจะพูดว่ารีวิวเต็มๆก็คงไม่ได้นะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัว ยู ไอ เนี่ยมันเจ๋งมากนะ เราก็จะมาเน้นกันที่ ยู ไอ ครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเรื่อง ยู ไอ เนี่ย เรามาดูตัวกล่องกันก่อนดีกว่าว่า Nothing Phone เนี่ยเวลาเขาให้กล่องมา ถ้าเราจะมาแกะกล่องเพื่อใช้งานเนี่ย เราจะได้อะไรจากในกล่องมาบ้างนะครับ คือ Nothing เนี่ยมันเท่ตั้งแต่ตัวกล่องแล้วนะครับ อันนี้เห็นกล่องกระดาษเนี่ยก็โอ้โหรู้ละเท่มากๆนะ ตัวกล่องด้านข้างเขียน Nothing นะครับแล้วก็อันนี้สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบแบบอื้อหือไม่ค่อยคุ้มราคาก็คือตัวกล่องด้านนอกเนี่ยแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันรักโลกนะใช้เป็นกล่องกระดาษครับ ฉีกครั้งเดียวจบเลยนะ ใช้ได้ครั้งเดียวแค่นี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่หักคะแนนเลยคือ เราเอาออกมายากมาก ซึ่งเวลาเอาออกมายากแบบนี้ครับใช้วิธีการเทง่ายกว่านะ แต่ว่าไอการเทเนี่ยนอกจากมันจะแบบเอาออกมาง่ายนะ อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเฮ้ยตัวกล่องอันเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดออกมาแบบนี้ อ่า คือกล่องเนี่ยพอปิดอย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่ได้หล่ออะไรนะครับ แต่ว่าพอเปิดออกมาอย่างเงี้ย อือหือ หล่อใช้ได้เลย ตัว Welcome เนี่ย โอ้โห ดีนะ ดีมากๆครับ แล้วก็อุปกรณ์ข้างในมาดูกันเต็มๆนะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ สาย ยู เอส บี ซี เท่มากๆ เท่แบบเท่จริงจังอ่ะ อันนี้เท่แบบไม่รู้จะใช้คำว่าเท่ยังไงละนะ มันจะมีสายของโทรศัพท์มือถือกี่แบรนด์เชียวที่เท่ขนาดนี้นะครับ จริงๆตรงนี้มีเขียนเล็กๆว่า Nothing ด้วยนะ แต่โอเค มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิม อันนี้เท่มากๆเหมือนกัน อันนี้เอาให้ดู เล็กแค่นี้เลย คือเล็กจริงๆ อ่ะให้ดูกล้องใกล้ๆ อันนี้เล็กมากนะครับ แต่ว่ามันเท่อะ คือเราไม่เคยเห็นกลัวเข็มจิ้มซิมเป็นอย่างนี้หรอกนะ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์มือถือ Android ที่โอ้โห ดีไซน์เขาเน้นมาแบบเก็บมาทุกจุด ซึ่งความหล่อตัวเครื่องพงให้เต็ม สิบ จริงๆครับ มีการดีไซน์ที่แหวกมากๆนะ อย่างแรกคือโอเค อันนี้มี always on display นะครับ อ่ะ อันนี้ปิดหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เคาะทีหนึ่งตื่นมาแบบนี้ แอนิเมชันสวยงามเนาะ ตัวเครื่องมันมีสองสีนะครับ สีขาวสีดำ อันนี้พงเลือกเป็นสีขาวมาเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าแม้ว่าจะเป็นสีขาวเนี่ยปุ่มด้านข้างเนี่ยก็ใช้เป็นสีดำตัดกันคือสวยมากอะ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอ่ะ คือทั้งเท่ทั้งสวยนะครับ ปุ่ม power ด้านข้างก็เป็นสีดำตัดกันสวยงามมากๆ โอเค เราอยากจะบอกว่านอกจากความสวยทุกๆอย่างที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้ด้านหน้าสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ หรือว่าจะ Face Scan ก็ได้นะ เวลาปลดล็อกเนี่ย ก็แค่นี้ง่ายๆนะครับ เรื่อง ยู ไอ เท่มาก เดี๋ยวค่อยมาพูดกันแบบจริงจังนะ แต่ว่ามีอันนี้ที่อยากคุยอีกนะ ด้านหลัง เป็นไง เท่ไหม เท่สุดๆอะ คือน่าจะเป็นโทรศัพท์ในราคาหมื่นต้นๆที่ผมคิดว่ามันมันน่าจะเท่แบบไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วนะ ใช้คำว่าเท่แบบซ้ำเยอะๆได้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับมันมีเอกลักษณ์เนาะก็คือตัวกล้องเนี่ยกล้องคู่อยู่ตรงกลางเลยนะ ดีไซน์คล้ายๆดวงตาหาไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ในดีไซน์แบบนี้ของโทรศัพท์สมัยนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีไฟนะครับ แอล อี ดี สาม ดวง เดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่า แอล อี ดี สาม ดวงตรงเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะ แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเขามีลวดลายด้านล่างนะ ซึ่งพงไม่แน่ใจว่าเนี่ยลวดลายตรงเนี้ยด้านล่างนะครับ อันเนี้ยพงถ่ายให้ดูด้วยว่าโอเคแม้ว่ามันจะเป็นใสๆเนี่ย แต่ถ้าพอเราสะท้อนอย่างเงี้ยเราก็จะพอเห็นลายนิ้วมือบ้างนะ แต่ถ้าไม่สะท้อนอย่างเงี้ยดูยังไงก็ไม่เห็นนะนะ โอเค แล้วไอ้ลายนิ้วมือแบบเนี้ยทำความสะอาดไม่ยากนะครับ เอาผ้าธรรมดาเช็ดเนี่ยก็ออกละ ก็เป็นโทรศัพท์ที่แม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้เคสมาในกล่อง แต่ผมคิดว่าพอมันเท่แบบเนี้ยไม่เห็นต้องใช้เคสเลยอะเนาะ ทีนี้ก่อนจะไปดูเรื่อง interface ต่างๆที่ผมคิดว่ามันแบบโอ้โหถูกคิดมาเยอะมากนะ เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องของสเปคตัวเครื่องเอาคร่าวๆเลยเพราะว่ามันเป็นพรีวิวนะ ตัวจอเนี่ยจอ AMOLED นะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วในราคาหมื่นต้นๆได้ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความสว่าง Peak Brightness จำไม่ได้ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย nits นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด Typical เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย nits คือใช้งานกลางแจ้งเนี่ยก็อาจจะแบบว่ามืดนิดๆนะ คือไม่ได้สู้แสงแดดได้แบบสบายๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ในห้องเนี่ยโอเค อันนี้ไม่มีปัญหาเวลาดูหนัง เอช ดี อาร์ อะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าสะใจใช้ได้เลยนะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ เอส โอ ซี ใช้เป็นเอ่อ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Pro คือเขามีการจูนเฉพาะสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือใส่ตัว Pro เข้ามาให้ข้างหลังด้วย ซึ่งถ้าให้เดาอันนี้เดาล้วนๆนะครับ คือมันน่าจะเป็นบินที่แบบคุณภาพดีนะ แล้วก็มีการอาจจะจูนแบบนิดหน่อยนะ tuning นิดนึงมาให้เพื่อตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีพวกแอนิเมชันอะไรเงี้ยบางอย่างที่อาจจะต้องการการปรับแต่งเป็นพิเศษครับ ซึ่งแอนิเมชันเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรเท่ๆมากกว่าที่ให้ไปดูเมื่อกี้บ้างนะ ส่วนตัวแรมครับให้มาที่ สิบสอง กิก แล้วก็ Extend ได้อีก แปด กิกครับ รวมแล้วก็ ยี่สิบ กิก แบบโอ้โห แน่นๆเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว แปด กิกเนี่ยไม่ได้อยากให้คาดหวังนะว่ามันจะแบบมาทดแทน แปด กิกะไบต์ได้เต็มๆอะไรเงี้ย แต่ตีไปก่อน สิบสอง ไม่น้อยแหละ ใช้ได้สบายๆนะครับ ถือว่าสเปคคุ้มราคาในราคาหมื่นต้นๆใช้งานสบายๆครับ ตัวกล้องหลังนะที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูอีกทีน่ารักมากๆนะ ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สอง ตัวเลยนะครับ เป็นกล้อง Ultra Wide ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นกล้อง main ตัวหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้มีตัว tele นะครับ ก็ในราคาหมื่นต้นๆน่ะหา tele ไม่ง่าย อันนี้พูดจริงๆว่าหาไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็โอเคใครคร่าวๆก็ถ่ายรูปไม่ได้แย่แหละนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับโทรศัพท์ที่เขาเน้นเรื่องการถ่ายรูปเป็นหลัก หน้าจอครับ ก็อันนี้อาจจะไม่ได้พูดเมื่อกี้เนาะเป็น High Refresh Rate นะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มีตัว Always on Display อย่างที่เห็นไปแล้วครับ ตัวแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ Fast Charge สี่สิบห้า วัตต์ อันนี้ก็เป็นสเปคของตัวเครื่องแบบคร่าวๆนะ ซึ่งตัวน้ำหนัก ถือว่าเบาซะด้วยซ้ำนะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ แล้วก็ถามว่ามันมีความหนาในระดับไหนก็ถือว่าความหนาแบบถือสบายๆนะกำลังดี ก็เป็นโทรศัพท์ที่ถือง่ายนะครับ ถือง่าย แล้วก็อันนี้มีตัว Always on Display ไม่พอเนาะ ยังมีตัว เอ็น เอฟ ซี ด้วย ซึ่ง เอ็น เอฟ ซี อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครเคยใช้พวกบัตรซุยกะอะไรเงี้ย เวลาจ่ายเงินขึ้นรถไฟฟ้าเอาไปแตะจ่ายเงินนู่นนี่อะไรเงี้ย ตัวนี้รองรับเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ผมก็คิดว่า เออ คนที่อยู่ญี่ปุ่นอย่าง น้องแทนเนี่ย อ่ะ หลายๆคนอาจจะเคยดูคอนเทนต์น้องแทนเนาะ น้องแทนอยู่ญี่ปุ่น เขาก็บอกว่า เฮ้ย มันมีตัวเลือกที่ดีมากกว่า Google Pixel ละ คือถ้าเกิดว่าเขาใช้แบบซุยกะใช้ iPhone เนี่ยมันใช้ได้เนาะ หรือใช้ซุยกะกับ Google Pixel ใช้ได้ แต่เขาเบื่อไง มันมีแค่ สอง อันใช่ป่ะ อันนี้มี Nothing เป็นตัวที่ สาม เป็นตัวเลือกครับ ก็ถือว่าคนที่แบบ อ่ะ ชิคชิคคูคูอยากใช้โทรศัพท์เท่ๆแบบนี้ เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะสบายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมว่าตอนนี้เราไปดู ยู ไอ ของตัวเครื่องกันดีกว่า นี่ widget เท่ไหม ผมคิดว่ามันเท่มากนะ นี่ Control Center ก็เท่ดีนะครับ แต่ว่ามาเล่น widget กันดีกว่า อันแรกที่อยากให้ดู อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับ อันนี้อุณหภูมิณตอนนี้นะ แล้วก็อันนี้ให้ดูว่าแบบมีแดดมีเมฆอะไรเงี้ย ก็อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ที่การที่มันเลื่อนได้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ใช้งานสะดวกนะ นาฬิกามีจุดแดงนะครับ เป็นเข็มวินาทีวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้ผมว่าสวยดี วันศุกร์ที่ แปด มีนาครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ แล้วก็อันนี้นะครับ ไหนๆพูดถึงวันที่ศุกร์ที่ แปด มีนาละ ผมอยากพูดถึงวันที่ สิบสอง มีนาบ้าง สิบสอง มีนาเนี่ยก็เป็นวันแรกที่เริ่มขายตัว Nothing Phone ทู เอ นะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Carnival ก่อน แต่ถ้าเกิด สิบห้า มีนาเนี่ย อันนี้ Pre-order ได้ที่ Dotlife นะครับ ที่ Nothing Phone Online นะ แล้วก็ที่ Jaymart อีก สาม ที่นะครับ ก็ไปลองหาซื้อดูราคาอยู่หมื่นต้นๆ อันนี้ถือว่าแบบเอามาบอกกันก่อนนะ อันนี้พงถือว่าอ่ะโชคดีได้มาลองเล่นก่อนนะครับ ก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เรากลับมาดูวิดเจ็ตกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า อ่า อันนี้เป็นไอคอนต่างๆเนาะ อันนี้ถ้ากดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า Google Photo นะครับ อันนี้เหมือนรูปวิดีโอใช่ไหม แต่กดเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เป็น Google Workspace อันเนี้ยแอบแบบงงๆนิดหน่อยอ่ะ ผมรู้สึกว่าอ่ะไอคอนบางอย่างเนี่ยคือเราต้องมาเดาอ่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบใช้ไอคอนที่เป็นของอ่าของ Nothing Phone แบบนี้สามารถใช้ตัวไอคอนที่เป็นรูปร่างแบบดั้งเดิมของตัว Android ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เรากลับมาเนาะ อันนี้ Google Play Store อะไรเงี้ย รูปร่างอันนี้อ่ะเดาออก แต่ว่ามีอีกหลายอย่างที่มันเจ๋งครับ อันนี้กดเข้ามาก็จะรวมพวกแอปของแบบว่าของ Google ต่างๆอะเนาะ แล้วตัว Nothing Phone โอ เอส สองจุดห้า อันเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันสามารถที่จะแบบว่าลงแอปแล้วแอปบางตัวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไอคอนมาให้เข้ากับธีมของ Nothing ได้เลย แต่ว่าพวกแอปรกๆอ่ะไม่มีนะ คือเขาไม่ได้มีแอปแถมมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดดีจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อันนี้ widget ใส่ Trading View มาได้ด้วย อันนี้เราลองไปดูดีกว่าคร่าวๆว่า widget เราใส่อะไรได้บ้าง โอ้โห มีเพียบเลยเห็นไหม เพียบจริงๆนะครับ อ่ะ เราลองมาดูกัน Apple Music ก็ยังเอาขึ้นมาได้นะ Facebook Gmail Google Google ที วี Maps Photo Spotify Tidal TradingView YouTube YouTube Music เนี่ยเอาขึ้นมาได้หมดเลย ผมเลยบอกว่า เฮ้ย widget มันดี ไม่ได้ดีแค่นี้ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เราอยากจะ customize นะครับ customize เป็น grid เป็น Circle เนาะ เป็น Cover เออ Cover นี่เปลี่ยนลายได้ด้วย น่ารักดี ใช่ป่ะ เห็นป่ะ ผมว่ามันเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งนะครับ แล้วก็นี่ เอากลับมา นี่เราลากมันลงมาก่อนนะ ขยายพื้นที่ คืออันเนี้ย จึ๊บ ปล่อยไว้นิดนึง แล้วมันก็จะมีให้ edit เนาะ แต่ถ้าบางอันเนี่ยมันมีกรอบ นี่เราขยายได้ด้วย ขยายเสร็จ เปลี่ยนได้ด้วย นี่มาดูได้เลยว่า อ่ะ มีรายละเอียดอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เล็ก ก็โอเค กดเข้าไป นี่ แต่ผมว่า ยู ไอ มันยังงงๆหน่อยอ่ะ คือเวลากดอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้เห็นไหมข้างบนมันจะมีคำว่า widget setting แต่เราไปจิ้มมันไม่ทันน่ะ ผมว่า ยู ไอ มันเนี่ยแอบจะยังงงๆบ้างนะ แต่โดยรวมแล้วมันก็คือคอนเซปต์ของความเท่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้อีก อันนี้เปิดกล้องธรรมดานะ จะเป็นกล้องก็แอปกล้องปกติเนี่ยแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกมาอันนี้ อันนี้แอปกล้องเหมือนกัน แต่เป็นกล้องแบบ สามสิบห้า มิล เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่มันจะโชว์เป็น หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ อ่า อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋งมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากได้ระยะ สามสิบห้า มิลใช่ไหม เราก็ไม่ต้องมานั่งเลื่อนน่ะใช่ป่ะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าไป setting ได้ไหมว่าเวลาเปิดแอปกล้องปกติเนี่ยให้ตั้งไปที่ หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ คือ สามสิบห้า มิล อยากได้อะแต่หาไม่เจอนะ ก็ต้องใช้วิธีนี้มาตั้งเป็นที่ widget แล้วก็เปิดขึ้นมาจะได้เป็น สามสิบห้า มิล ทีนี้กลับมาต่อที่ Trading View อย่างนี้เนาะ สมมุติว่าเราอยากจะเปิดแอปกดได้เลยครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เปิดราคาทองเอาไว้นะ เพราะว่าช่วงนี้อยากติดตามราคาทองนะครับ ก็มีกราฟ มี เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ แล้วแต่ที่เราจะตั้งได้เลยนะ โอเค อันนี้เราอาจจะดูเรื่อง widget แค่นี้เบาๆนะครับ มาดู Control Center บ้างนะครับ อันนี้พงแอบรู้สึกว่า เฮ้ย มันแอบงงนิดๆนะ คือตรงเนี้ยเพิ่มความสว่างหน้าจอเนี่ยมันเป็นจุดๆๆๆเหมือนกันใช่ไหมมันใช้วิธีลากอะนึกออกไหม แต่ว่าอย่างตรงเนี้ย Wi-Fi เนี่ยเราใช้วิธีเลื่อน คือมันก็เป็นจุดๆเหมือนกันอะไอ้ตรงนี้เมนูต่างๆก็เป็นจุดๆก็เลื่อนเอาเหมือนกัน คือแรกๆเราอาจจะงงอะแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งก็ชินเนาะแล้วผมก็คิดว่าเออมันก็ไม่ได้ใช้งานยากแต่จริงๆมันควรจะทำให้เข้าใจง่ายกว่านี้อีกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับก็โอเคตรงนี้ก็ง่ายๆเนาะแต่ว่าสิ่งที่อยากให้สังเกตเลยด้านล่างครับ power setting อยู่ตรงนี้ มันเอามาซ่อนตรงนี้คือมันหายากอะแต่ว่าพอเข้าไปใน setting อย่างเงี้ยพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะโอเคทีเดียวรู้แล้วต่อไปเข้า setting มาเข้าตรงนี้เนาะแล้วจุดที่เป็นแบบจุดเด่นจุดขายที่แบบสุดๆของตัว Nothing Phone ก็คือตัว Glyph Interface นะครับเราลองมาดูดีกว่าว่า Glyph Interface เนี่ยมันทำงานยังไงนะหลักๆคือนี่เราเข้ามาที่ Ringtone นะแล้วก็นี่มันสามารถปรับแต่งได้ซึ่งเวลาเสียงเราเลือกใช้อะ นี่เห็นป่ะมันแบบอ่ามันแสดงผลสัมพันธ์กับไฟด้านหลังนะ เป็นไงเจ๋งว่ะอ่ะอันนี้เป็นชุดอาเสียงของ Nothing Machine นะครับทีนี้เราเลือกเสียงตรงนี้แยกได้นะระหว่าง Ringtone กับ Notification นะครับมาดู Noti กันบ้างนะอ่ะเราเลือก ของตัว Notification เนี่ยอันนี้ผมเลือกเป็น Nothing to A เพราะว่าเสียงมันจะแบบสั้นๆแล้วก็เบาๆหน่อยนะก็ทำให้แบบเราแยกได้ด้วยว่าเราจะใช้งานยังไงอันนี้มี ยู ไอ ที่แอบงงๆอีกนิดนึงนะครับดูตรงนี้ดูตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีสามขีดเนาะซึ่งถ้าเราเอามือลูดมันจะไม่ติดนะครับนี่ไม่ติดเลยนะแต่ถ้าเกิดเราเอานิ้วแตะปุ๊บอ่าอันนี้ไฟระดับกลางไฟระดับแรงสุดเนาะ ไฟระดับกลางไฟระดับเบา นี่คือมันแบบเอ้ยทำไมไม่ทำให้เอานิ้วลูดได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอตัว Glyph Interface เนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยอันนี้ Glyph Timer เหมือนกันครับเวลาแบบตั้งเวลาเวลาเรานับเวลาถอยหลังเนี้ยตัวไฟมันก็จะดิมตามลงมาด้วยทำให้เราแบบเห็นง่ายอะไรเงี้ย Volume Indicator นี่ก็คือเวลาที่เรา adjust volume อะไฟมันจะกระดิกตามไปด้วยอ่ะอันนี้ให้ดูชัดๆเลย ลดเสียงเห็นไหม เพิ่มเสียงเห็นไหมครับ ตัวไฟ กับตัว volume เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเพลงอ่ะแล้วให้ไฟข้างหลังอ่ะมันแสดงตามเพลงไปด้วยอ่ะก็มาเปิดตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้ไฟวิ่งตามเพลงเนี่ยมันก็จะเจออีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเวลาเราดูหนังอ่ะไฟมันจะกระพริบตามเสียงหนักของหนังด้วย คือมันก็แอบแปลกๆนิดนึงนะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอย่างนั้นปิดไปดีกว่านะ แต่ถ้าอยากจะปาร์ตี้อ่ะฟังเพลงอย่างเดียวก็มาเปิดได้นะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญสุดๆเลย bedtime นะครับ เวลาที่เราจะนอนเนี่ยก็ตั้ง schedule ได้เนาะตอนกลางคืนเงี้ยตัวไฟข้างหลังมันจะได้ไม่กระพริบ แล้วก็จะได้ไม่รบกวนเรานะครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีเนาะคิดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ตัว Glyph Interface ก็ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Display เนี่ยเขาบอกว่ามัน ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอมาปรับที่ Color เนี่ยอันเนี้ยคือถ้า ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พงคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ Alive Mode นะครับ คือมันจะมี Standard Mode ด้วย แต่ว่าตอนแรกผมปรับเป็น Standard Mode สีมันค่อนข้างจืด คือผมคิดว่าสีมันก็โอเคนะ แต่ว่าพอไปเทียบกับอย่างจอโทรศัพท์เครื่องอื่นที่เขียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนกันเนี่ย แล้วมันเป็นโหมด ดี ซี ไอ พี สาม เลยเนี่ยคำว่า Alive เนี่ยมันให้สีที่ใกล้เคียงกว่าที่เราจะปรับเป็น Standard นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะใช้ไอคอนแบบเดิมนะ หรืออยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนธีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราเข้ามาที่ Customization นะ Customization เนี่ยเข้ามาก็จะมีนี่อ่ะเปลี่ยนสีได้เนาะเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ หรือเราจะเข้าที่ Icon Pack ก็ได้ Icon Pack เนี่ยเลือกเป็น Default มันก็จะเปลี่ยนกลับเป็นไอคอนปกติของ Google เนาะ อันนี้เป็นไอคอนแบบของ Nothing อ่าดีเลยใช้งานง่ายนะครับ คือหลังจากเล่น Customization เสร็จเนี่ยเราก็นี่มีอีกอย่างหนึ่งที่พงอยากพาไปดูเนาะอ่ะอันนี้เราเลื่อนๆลงมาจะมีนี่ครับ System เนาะแล้วก็เข้าไปที่ Gesture ครับ ความดีงามนะ Double Press Button นะครับ อันเนี้ยเรามาเลือกได้ว่าอยากได้เป็นคำสั่งไหนนะครับคำสั่งที่มาเป็น default คือ Camera นะครับ แต่ว่าตัว คิว อาร์ Code Scanner เนี่ยก็หลายคนก็อาจจะอยากใช้หรือใช้บ่อยก็มาเลือกได้ Video Camera เลือกได้ Do Not Disturb ก็เลือกได้ หรือจะเลือกเปิดแอปเป็นตัวตัวไปก็ทำได้ครับ เนี่ยผมก็เลยคิดว่า เฮ้ยเขาคิด ยู ไอ มาเจ๋งนะ หรือว่า Press and Hold Button เนี่ยเลือกได้นะครับ ระหว่าง Power Menu กับ Digital Assistant นะครับอ่ะมาลอง นี่เห็นไหมก็จะเป็นตัวแบบว่าเมนูของ Power Button อ่ะคิดมาดีเนาะเห็นไหมครับ ผมคิดว่าเขาออกแบบมาได้ดีเนาะมันทำอะไรได้แบบสะดวกอะ่ะก็เนี่ยคือ ยู ไอ ที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดแข็งมากๆของ Nothing Phone เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าหลังจากลองใช้มาผมคิดว่ามันเป็นยังไงกับเครื่องนี้บ้าง ต้องบอกงี้ก่อนเลยว่าโอเค การใช้งานปกติเนี่ยมันลื่นไหลดีนะ แต่ว่ามันจะเจอจังหวะหน่วงบางครั้งบ้าง อย่างเช่น เวลาที่เราดูพวกสตรีมมิ่งอ่ะแล้วเปลี่ยนมาเป็น Picture in Picture อาจจะเจอแบบ lagging บ้างนะครับ หรือว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยอันนี้ชัดเลยว่าเวลาที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยมันอาจจะมีอาการ lag นิดนึง แล้วก็เวลาที่เรากดเปิดรูปขึ้นมาดูหลังจากถ่ายเนี่ยมันจะเขียนว่า process ให้เราเห็นเลยว่ามันกำลัง process อยู่ ใช้เวลา process นานสักพักหนึ่ง คือมันอาจจะไม่ได้แบบถ่ายปุ๊บติดปั๊บ จะมีเวลาให้รอสักแบบเสี้ยววิอะไรเงี้ย อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใครจะใช้เครื่องนี้ คือมันเป็นมือถือเท่ๆ cool ๆคนใจเย็นนะ ไม่ได้แบบเร็วปรูดปราดเป็นเกมเมอร์ร้อนแรงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็อธิบายไว้คร่าวๆนะ แต่ว่าเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ย ในเมื่อเขาบอกว่ากล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล สอง ตัว กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งกล้องหลังเนี่ยไม่ได้ให้เป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งในราคาหมื่นต้นๆจะได้เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว มันก็มันก็เกินไปใช่ไหม แล้วก็ตัวกล้อง main เนี่ยได้เป็น โอ ไอ เอส ด้วยนะกันสั่นนะครับ ถ่ายวิดีโอได้นะ ตัวรูปถ่ายพงลองถ่ายคร่าวๆมาถือว่าทำได้ดีนะครับ มีฟิลเตอร์สวยๆนะ เกลี่ยแสงได้นุ่มได้เนียนเลยนะครับ แต่ว่า Portrait Mode ผมว่ายังไม่ได้เก่งเท่าไหร่อ่ะนะ ซึ่ง Portrait Mode เนี่ยมันอาจจะตัดขอบไม่ได้สวยงามมาก แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันไม่ใช่จุดเด่นเลยนะ แล้วก็ตัว Portrait Mode เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งครับ คือเราสามารถปรับตัว bokeh หรือว่าปรับค่า aperture หลังจากถ่ายได้ แล้วก็ปรับตอนที่จะถ่ายได้ด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอามาใช้งานพวกดูคอนเทนต์หน้าจอถือว่าแสดงสีสันได้โอเค ความสว่างแสดง เอช ดี อาร์ ได้โอเคเหมือนกันนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่เสียงดังพอประมาณนะ คือดังอยู่ในเลเวลมาตรฐานแล้วล่ะ แต่ว่าตัวเนื้อเสียงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้สะใจเหมือนพวกตัว flagship หรือตัวราคาสัก สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้แย่ ก็บอกว่ากลางๆแล้วกัน เป็นอย่างนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายๆนะครับ โดยรวมผมว่าจุดเด่นที่มากที่สุดของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ คือโคตรเท่อะนะ สีขาวสีดำ cool มากนะครับ แล้วก็โอ้โหผมว่าอันเนี้ยวัยรุ่นน่าจะชอบนะ คือไม่ได้เน้นถ่ายรูปแบบจี๊ดจ๊าดจัดๆ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้แย่นะครับ คือหลายๆส่วนอยู่ระดับมาตรฐานนะ จุดที่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงคือบางทีมันอาจจะมี lagging บ้างนะครับ ก็แจ้งเพื่อนๆเอาไว้ ซึ่งอันนี้ผมอัปเดตมาเป็นอัปเดตปัจจุบันละ ไม่แน่ใจว่าถ้ามีอัปเดตในอนาคต มันอาจจะช่วยเรื่อง lagging พวกนี้ได้บ้างหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมถือว่าประทับใจเนาะ เพราะราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ประมาณนี้เองนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะ ถ้าเกิดใครอยากได้รีบไป pre-order ให้เร็วนะครับ เพราะว่าตัว Nothing Phone วัน Nothing Phone ทู เนี่ย pre-order แป๊บเดียวเต็ม แล้วก็แบบเขาไม่ได้ขายเยอะอะ เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ จริงๆมันมีลูกเล่นใน widget อีกเพียบเลย แต่ว่าพงเล่าไม่หมดละ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ ในวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ